สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมาพูดในเรื่องของ กลไกการทำงานของจิตวิญญาณ จิตมนุษย์ แล้วก็ ร่างกายค่ะ ก็คือกายภาพของเราเนี่ยค่ะ อย่างที่พูดไปคลิปที่แล้วค่ะ แต่ว่าคลิปที่แล้วอาจจะไม่ได้ลงลึกหรือว่าไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเรื่องนี้มากนะ ว่าจริงๆแล้วการทำงานของจิตวิญญาณ จิตมนุษย์และร่างกายเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็พูดปนๆกับเรื่องอื่นด้วย ก็เลยอาจจะไม่ได้ลงดีเทลเรื่องนี้ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้ง เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญพอสมควรเลยนะ ที่ก่อนที่เราอ่ะ จะทำงานกับตัวเองได้ ประตูแรกคือเชื่อมต่อ Higher Self ต่อไปต้องเข้าใจว่า Higher Self มีบทบาทยังไง และต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวตนมนุษย์ของเราเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าจริงๆตัวตนมนุษย์ของเราเนี่ยไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราอย่างแท้จริง คือเราอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดเป็นตัวเอง เป็นของตัวเองค่ะ บางคนก็คิดว่าฉันมีความรู้สึกนึกคิดฉันจะไม่มีตัวตนยังไง แต่คุณรู้ไหมว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดความเป็นตัวตนอัตตาของคุณน่ะ มันคือโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ในร่างมนุษย์ทุกคน คือเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันมันคลิกกับเราแล้วรู้สึกว่าใช่ เพราะฉันรู้สึกว่าแพทเทิร์นของทุกคนเป็นแบบนี้หมด เกิดมาจำอะไรได้ เริ่มเริ่มจำอะไรได้บ้าง เริ่มกลัวอะไร เริ่มรู้สึกไม่พอใจอะไร เกิดมาเจอพ่อแม่ทะเลาะกัน ภาพจำเป็นแบบนั้น สร้างความเอ่อสร้างรอยแผลตั้งแต่เด็ก ความกลัวการมีครอบครัว การที่แบบว่าสร้างอัตตาตัวเองมาปกป้องตัวเองอะค่ะ ทุกอย่าง ว่าตัวเองเป็นเป็นตัวตน สร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาบนโลกมนุษย์ สะสมประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จริงๆ จิตมนุษย์เนี่ยมันเหมือน memory เหมือนสมุดบันทึกที่เก็บความทรงจำ เหมือนมันเป็นแค่ list ตัวหนึ่งที่บอกว่าคนเนี้ยเขาเก็บความทรงจำประเภทไหนไว้บ้าง มีอีโก้อัตตาอะไรไว้บ้าง โกรธอะไร ไม่ชอบอะไร คนแบบไหนที่ไม่ชอบ มีบาดแผลอะไร เป็นคนแบบไหนโมโห ขี้โมโห เอ่อ เป็นคนอารมณ์เย็น มีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กเป็นแบบไหน เคยถูกคนรักทิ้ง เคยอกหักมาแล้วกี่ครั้ง เกลียด เกลียดผู้ชาย เกลียด นู่น เกลียดนี่ แบบนี้ค่ะ คือเขาเก็บทุกอย่างอยู่ในจิตมนุษย์มาเลย จิตมนุษย์ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนฉันมีตัวตน เหมือนฉันมีตัวตนแล้วยิ่ง ทุกมนุษย์เนี่ยทุกคนเนี่ยจะ เกิดดำรงอยู่ในความเป็นคู่อะค่ะ ความเป็นแบบทวิภาวะก็คือการที่ฉัน เธอ ฉันและคนอื่น แบบนี้ค่ะ มันแบ่งแยกกันว่านี่คือของ นี่คือฉัน นี่คือเธอ นี่คือขาว นี่คือดำ นี่คือขวา นี่คือซ้าย นี่คือดี นี่คือไม่ดี อันนี้คือจิตมนุษย์ถูกออกแบบให้เป็นอย่างนี้ โลกสามมิติถูกออกแบบให้อยู่กันแบบว่า การแบ่งแยกเป็นคู่เป็นเป็นเป็นชั้นเป็นเธอแบบนี้ค่ะเขาเขาออกแบบมาให้อยู่กันแบบนี้ เพื่อให้แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนว่าเอ้ย เนี่ยเป็นเป็นฉันนะนี่เธอนะนี่เขานะมอบป้ายชื่อทุกอย่างให้กันหมดมีป้ายชื่อในในเรื่องทุกอย่างหมดเพื่อเอาไว้แบ่งแยกว่าอันเนี้ยคือสิ่งนี้อันเนี้ยคือสิ่งนี้ อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น จิตมนุษย์เลยไม่เข้าใจของ การเป็นหนึ่งเดียวการรักอย่างไม่มีเงื่อนไขที่เราบอกอันนี้มันเลยสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจว่าจิตมนุษย์เนี่ยทำงานยังไง เพราะว่าเราไม่สามารถรักไม่มีเงื่อนไขได้เพราะจิตเรามันยังแบ่งแยกอยู่เออเธอฉัน เออเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเธอกับพวกฉันเนี่ยไม่ไม่ไม่อะไรนะไม่เหมือนกันพวกเธอมันเป็นคนที่แบบไม่ดีฉันไม่อยากยุ่งกับพวกเธออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะรักเงื่อนไม่มีเงื่อนไขไม่ได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ ค่ะแล้ว เราก็เลยมาลงดีเทลในเรื่องของว่าจิตมนุษย์เนี่ยมันทำงานยังไงโดยใช้ โดยการที่ศึกษาด้วยแล้วก็โดยใช้การการที่มาคุยกับตัวเองให้ตกผลึกแล้วก็ลองวาดออกมาเป็นความเข้าใจของตัวเองแล้วเราก็เลยอยากจะแชร์ว่าเฮ้ยเราเข้าใจประมาณนี้นะเราไม่ได้บอกว่ามันเป็นหลักการที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นความเข้าใจของ สมองมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถรับข้อมูลได้แล้วก็สามารถร่างออกมาได้ว่ามันเป็นประมาณนี้ ค่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายรูปที่เราวาดนะคะว่าเราทำความเข้าใจระบบของจิต ในตัวมนุษย์เนี่ยยังไงแล้วก็อันนี้ได้จากทั้งข้างนอกแล้วก็ แล้วก็ภายในเขา confirm ว่าเราเข้าใจประมาณเนี้ยถูกแหละ ก็คือ Higher Self ของเราหรือว่าจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราเขาอยู่ มิติที่เหนือกาลเวลาขึ้นไป เหนือโลกมนุษย์นะคะอันนี้คือในโลกมนุษย์ โลกอันนี้โลกอันนี้ก็คือเหนือกาลเวลาขึ้นไป อีกมิติหนึ่ง เหนือเวลา ตรงนั้นไม่มีเวลานะคะแล้ว Higher Self อย่างที่เราเคยบอก เขาเป็นเหมือนโทรศัพท์ที่ส่งสัญญาณบลูทูธมาที่ตัวรับสัญญาณแล้วเราอะเป็นแค่ ลำโพงบลูทูธอะที่เชื่อมต่อเขาได้เวลาเขาส่งข้อมูลว่าเขาต้องการส่งข้อมูลอะไรมาให้เราเปิดเพลงอะไรเนี่ย เราเนี่ยแหละเป็นตัวรับสัญญาณจาก Higher Self มา ซึ่งตัวจริงของเราก็คือ Higher Self ของเราอะค่ะ เราถึงบอกว่าตัวเราอะไม่ได้มีตัวตนจริงๆที่เราเห็นกายภาพเนี่ย ซึ่งองค์ประกอบตรงเนี้ยที่เราจะพูดถึงก็คือ ตรงเนี้ย เป็น body ของเราใช่ไหมคะเป็นร่างกายของเรา แล้ว องค์ประกอบที่อยู่ลึกที่สุด ที่ทุกคนหลงลืมมากที่สุดก็คือผู้รู้ของเราตัวรับสัญญาณจากผู้รู้อะค่ะก็คือเขาเรียกว่าจิตวิญญาณ จิตของวิญญาณก็คือจิตตัวเนี้ยเป็นจิตของวิญญาณของเราก็คือ Higher Self เสร็จแล้ว เรากำลังเราเราไม่ได้บอกว่ามันอยู่ในรูปแบบนี้นะคะแต่กำลังพูดให้เข้าใจ ว่า มันจะออกประมาณนี้นะคะว่ามันจะเป็นประมาณนี้ในในแบบแพทเทิร์นประมาณนี้แหละแต่ว่าในการที่เขาจะมาวางโปรแกรมของเราอะยังไงก็คือมันเป็นเรื่องของเทคนิคของของทางจักรวาลเขาว่าเขาจะวางเทคนิคโปรแกรมไว้ยังไง เสร็จแล้วสิ่งที่อยู่ ตื้นขึ้นมาหน่อย ก็คือจิตมนุษย์ จิตมนุษย์เนี่ยแหละคือคีย์สำคัญเลย ที่จะทำให้เราอะเปลี่ยนตัวตนของเราได้ เสร็จแล้ว ออกมาก็คือร่างกาย ก็คือร่างกายตรงนี้นะคะ ทีนี้อย่างที่เราพูดไปครั้งที่แล้ว จิตมนุษย์ของเราเป็นคนเป็นจิตที่เป็นโปรแกรมเป็นโปรแกรม ที่ถูกฝังอยู่ในร่างกายของทุกๆคน และมันจะทำงานยังไง สิ่งที่เราได้มาก็คือเขาทำงานเหมือนสมุดบันทึกอะค่ะ แต่เป็นสมุดบันทึกที่เก็บทั้งข้อความความทรงจำแล้วก็ emotion อารมณ์ต่างๆเอาไว้สมุดบันทึกนี้ ก็อาจจะเก็บว่าเคยจมน้ำเป็นคนกลัวน้ำไม่ชอบการโกหกเคยถูกคนรักทิ้งพ่อแม่ทะเลาะกันตอนเด็กๆแบบนี้ค่ะเหมือนสมุดความบันทึกตั้งแต่เกิดมาแล้วเขาจำความได้ปุ๊บอะไอ้สมุดบันทึกเนี้ยมันเริ่มจำทันที มันเริ่มจำทันทีบางทีเกิดมาเห็นอะไรปุ๊บเขาเริ่มจำใส่ตัวจิตมนุษย์นี้ทันทีมันเหมือนเป็น memory เป็นสมุดที่บันทึกข้อมูลไว้ทุกอย่าง แล้วเสร็จแล้วเมื่อไหร่ที่เขามาเจอ trigger ค่ะผู้กระทำหรือว่าตรงเนี้ยก็เป็น ก็คือส่วนที่สามของเราเนาะก็คือร่างกายเจอ trigger เจอ trigger ก็คือแรงสิ่งที่กระตุ้นนะคะตาเห็นจมูกดมได้กลิ่นปุ๊บ ไอตัวจิตมนุษย์อะมันจะเรียกความทรงจำ ตรงส่วนสมุดบันทึกก็ออกมา แล้วมัน action ก็คือมันก็จะส่งไปที่ body ของเราก็คือร่างกาย ก็คือสมองของเราอะค่ะให้มันภาพเหล่านั้นมันกลับคืนมาและความรู้สึกในตอนนั้นมันกลับคืนมา ความรู้สึกก็คือถ้าเราเคยจมน้ำเราอาจจะรู้สึกว่าเราหายใจไม่ออกขึ้นมาเราเคยอกหักแล้วก็รู้สึกปวดใจ ปวดปวดใจของเราแบบนี้ค่ะกระบวนการของมัน ที่เราเข้าใจก็ประมาณนี้ส่วนจิตวิญญาณของเรา เมื่อ เรารู้ตัวแล้วอะค่ะแล้วว่าเรามีผู้รู้หรือคนที่คอยเรียกเราดึงเรากลับมาจากจิตมนุษย์ที่มันพาเราไปคิดเรื่องอื่นเรื่องอดีตหรืออนาคตอย่างเงี้ย ผู้รู้เนี่ย เขาจะสั่งเป็นผู้รู้แล้วเขาก็สังเกตการณ์นะคะว่าแบบตอนนี้คิดอะไรอยู่แล้วเขาก็จะเริ่มเป็นผู้ควบคุมว่าดึงตัวเองกลับมาอยู่ในปัจจุบัน ก็คืออยู่กับเขาอะค่ะอยู่ให้รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ดูจิตมนุษย์ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ บางทีสมุดบันทึกเนี้ยมันก็ทำหน้าที่ในการที่เราอะไปเอาเรื่องในอนาคตมากังวลด้วยนะ คือเรารู้ว่าเราอะอนาคตอะเราอะ เหมือนว่าเราเครียดเรื่องไหนหรือว่าเราบันทึกลงไปในในความทรงจำว่าแบบว่ากังวลจังว่าจะมีเงินใช้เดือนหน้าไหมอ่ะเราใส่ความขาดแคลนลงไปจิตมนุษย์นะคะ เราใส่ความคำว่าขาดแคลนลงไปในจิตมนุษย์ มันก็เลยเกิด emotion ของความกังวล เพราะมันจำได้ว่ามันขาดแคลน เพราะมันมาดึงข้อมูลตรงเนี้ยไปว่าขาดแคลน มันก็เลยไปแสดง อ่า มันก็เลยมีความกังวลเกิดขึ้น กังวล body ทำอะไร body ก็คือมีสมองที่จินตนาการภาพว่าจะมีเงินกินไหมจะไปเอาเงินมาจากไหนแสดงภาพขึ้นสมองมา แล้วก็หน้านิ่วคิ้วขมวด แล้วก็ไปจมอยู่กับตรงเนี้ยค่ะ กับสิ่งที่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ผู้รู้เขาเลยมีหน้าที่ดึงเรากลับมา กลับมาอยู่กับเขาณปัจจุบัน แล้วก็ทำ emotion ตรงนี้ให้มันมีความสุข ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือคร่าวๆของการที่เราวาด map ขึ้นมาว่าการทำงานเนี่ยมันเป็นยังไง เอาแบบภาษามนุษย์ที่เข้าใจง่าย โดยที่ว่าไม่ต้องใส่เทคนิคและวิทยาศาสตร์อะไรมาเยอะแยะ เนี่ยค่ะ หลังจากดูคลิปที่เราวาดรูปแล้วนะคะ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์ อันนี้คือกระบวนการจริงๆของเขาอะเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ที่เขาทำให้มันเกิดสิ่งนี้ได้เนี่ย เราไม่สามารถอธิบายได้หมดนะคะ อันนี้คือเป็นเหมือน flow flow chart ที่เราสามารถ คิดแล้วก็ประมวลผลได้แบบนี้ในการแยกจิตวิญญาณ จิตมนุษย์ แล้วก็ร่างกาย ว่ามันทำงานยังไง ซึ่งที่เราทำเนี่ย เพราะว่ามันสำคัญว่า อยากจะให้เหตุผลว่าทำไมเราต้องเชื่อมต่อ Higher Self อะค่ะ เพราะจิตมนุษย์มันกำลังหลอกเราว่าเราเป็นมันอยู่ ว่าตั้งแต่ประสบการณ์ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้มันสร้างตัวสร้างตนว่าเรามีตัวตนนะ คือเราเป็นอย่างที่เราเคยเป็นมาตั้งแต่เด็กนะ เรามีตัวตนและฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันมี ฉันมีตัวตน ฉันไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับฉัน ฉัน ฉันเป็นฉัน เธอเป็นเธอ การแบ่งแยกค่ะ จิตมนุษย์ส่วนใหญ่มันจะรับรู้การแบ่งแยก มันเป็นอย่างที่เราบอกมันเป็นทวิภาวะ เป็น เป็นการที่เราต้องแบ่งทุกอย่างออกจากกัน ขาวดำทุกอย่าง เพื่อมาทดสอบตัวเราเองด้วย พอลงมาแล้วเราก็ทดสอบตัวเองเราเองด้วย แล้วก็โปรแกรมของเขาถูกวางไว้เป็นแบบนั้นนะคะ คือพูดง่ายๆ แล้วก็เป็นเหมือน memory ที่เก็บทุกอย่าง พอเก็บปุ๊บ อ่ะ เอามาเก็บในคลังปุ๊บ อย่างที่บอกเมื่อไหร่ที่ร่างกายไปเจอ trigger หรือตัวกระตุ้น เห็นภาพทุกอย่าง มันจะดึงเอาสภาวะจิตมนุษย์อะ ทุกอย่างที่เราเก็บไว้มันจะดึงขึ้นมา ไม่ว่าความเจ็บปวด ความชอบไม่ชอบ เอ่อ รู้สึกดีหรือว่าไม่รู้สึกดี อย่างเงี้ยค่ะ มันจะดึงออกมา แล้วจะออกมาการประมวลผลทางสมอง ให้เราเห็นภาพทางสมอง ทั้งที่ตอนเนี้ยตาเราไม่ได้เห็น แต่สมองเราจะประมวลผลภาพนั้นกลับคืนมา บางคนมีอาการ อ่ะ เส้นขดอกหักมา แล้วจำได้ไปเจอสิ่งที่มันกระตุ้นปุ๊บ ปวดใจ รู้สึกปวดใจ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ภาวะปัจจุบัน ปัจจุบันเรามีชีวิตอยู่ดีๆอะค่ะ แล้วเราอยู่ดีจิตเรามันไปล่องไปกลับไปอดีตอะ ไปความปวดใจอื่น เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำเราถึงบอกว่าประตูบานแรกของคนตื่นรู้จะต้องเชื่อมต่อ Higher Self เพราะว่าจิตปัจจุบันอ่ะมันคือสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ พวกอารมณ์ของความเป็นมนุษย์ ต่างๆนานา มันจะทำอะไรไม่ได้เมื่อเราสามารถควบคุมจิตมนุษย์ของเราได้จริงๆ มันเป็นแค่โปรแกรมที่อยู่ในตัวมนุษย์ และมันมันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่เขาวางมนุษย์ให้เป็นแบบนี้ คือมีโปรแกรม ที่ตั้งอยู่ในตัวมนุษย์ให้ทำงานแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเชื่อมต่อ Higher Self เรา แล้วเรารู้ตัวตลอดเวลา ตัวผู้รู้ในตัวเราอะค่ะ ผู้สังเกตการในตัวเราอะ ผู้สังเกตในตัวเราว่า ความคิดเราวิ่งอีกแล้ว ความคิดเราวิ่งอีกแล้ว ความรู้สึกมันกำลังจะเข้ามานะ แบบนี้ค่ะ เราจะรู้ตัว แล้วเราจะ ไปเป็นทุกข์ ถ้าเราจะไม่เป็นทุกข์กับสิ่งที่มันมันเข้ามา เพราะเรายังไม่ทันได้ไปอ่ะ เราเห็นมันก่อน เรารีบดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน มาอยู่กับจิตปัจจุบัน ซึ่งก็คือผู้สังเกตการณ์ของเราเนี่ยค่ะ ข้อเนี้ยเราไม่อยากมุ่งเน้นว่าต่อไปเราทำสิ่งเนี้ยเพื่ออะไร แต่เพื่อตัวคุณเองก่อน เพื่อให้ตัวคุณเองอ่ะมีความสุขในทุกวินาที ในทุกนาที ในทุกลมหายใจของตัวคุณ เพราะคุณจะไม่ได้กลับไปทุกข์กับเรื่องอะไรอีก เพราะวินาทีเนี้ยคุณอยู่กับปัจจุบันอ่ะมันมีความสุขมากๆ แล้วยิ่งคุณทำจิตให้ได้นิ่งได้แบบนี้เรื่อยๆอ่ะ การที่คุณจะเชื่อมต่อแล้วดาวน์โหลดแต่ละอย่างมาจาก Higher Self อ่ะ มันจะคมชัดยิ่งขึ้น จนบางครั้งคุณรู้สึกว่าตัวเขามาอยู่ในตัวเราอ่ะ คุณรู้สึกถึงความรัก ความเบา ความไม่แบ่งแยก คุณจะรู้สึกถึงจุดที่ไม่ว่าใครจะกระแทกอารมณ์อะไรใส่คุณ หรือว่าใครจะทำอะไรคุณ คุณไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ คุณรู้สึกเหมือนกับแบบทุกอย่างมัน มัน มันสวยงามสำหรับฉัน คือ คือเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เราถึงพูดได้ เรารู้สึกว่าหลังๆแบบทดสอบอะค่ะ มันจะเข้ามาในรูปของ ในรูปแบบการกระทำของคนที่เราเคยไม่ชอบมาก่อน หมายถึงว่าเราไม่ชอบพฤติกรรมอย่างเงี้ย แต่เขาจะกระทำกับเราแบบเนี้ย แต่เรากลับไม่รู้สึกอะไรเลย จริงๆ เรื่องนี้คือจริง confirm เลย คือแบบ เฮ้ย ตอนเนี้ย Higher Self มาอยู่แบบตรง ตรง เขาเรียกว่าจักระหัวใจอะค่ะ จักระหัวใจก็คือกลางหน้าอกของเราอะ เรารู้สึกถึงแต่ความรัก และความเป็นหนึ่งเดียว ความสามัคคี มันรู้สึกแค่แบบนั้น แล้วเราไม่โกรธ ไม่เกลียดใครเลย คือแบบเขาพยายามที่จะทดสอบเรา แล้วปรากฏว่า มันไม่รู้สึกอะค่ะ เราอยากให้คิดเสมอว่าอะไรก็แล้วตามแต่ที่เข้ามา มันเพื่อทดสอบเรา แต่มันทำอะไรเราไม่ได้ มันก็คือจบค่ะ ไม่มีใครจะมาทำร้ายเราแบบนั้นได้อีกแล้ว เพราะว่าเราผ่านแล้ว เรา เรา เรากลับมาทำงานกับตัวเอง เราแก้ไขตัวเองตรงเนี้ยได้แล้ว อยู่กับจิตปัจจุบัน แล้ว Higher Self เขาก็จะ อยู่ในตัวเราได้จริงๆ ก็คือไอ้ตัวรับสัญญาณของเขาอะ มันจะส่ง emotion ของเขาก็แค่มีแค่ความรักอะค่ะ มาอยู่ใน ในตัวรับสัญญาณของเรา โดยที่เราอะไม่ไปอยู่ในอารมณ์ของโลกมนุษย์อีกต่อไปแล้ว โลกภายนอกอะก็คือจะไม่มีผลกับเรา เราก็เลยอยากจะมาแชร์มากๆ กับความรู้ที่เราได้มา ใครจะไปปรับใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเส้นทางของจิตวิญญาณหรือการตื่นรู้ แค่คุณอยู่กับจิตปัจจุบันได้ และเป็นผู้สังเกตการอารมณ์หรือจิตมนุษย์ของคุณได้อะเท่านั้นอะ คุณก็จะมีความสุขแล้วนะ แค่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอะค่ะ ไม่ต้องไปคิดถึงภารกิจหรืออะไรมากมาย แค่ตรงเนี้ยให้ได้ก่อน แล้วถ้าเกิดคุณมีภารกิจหรืออะไรที่คุณจะต้องต่อยอด เดี๋ยวคุณจะได้ไปต่อเรื่อยๆเอง ขอให้เข้าใจเรื่องของการอยู่กับปัจจุบัน การเชื่อมต่อกับตัวตนตัวตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอะค่ะ ให้ได้ก่อน เข้าใจกลไกการทำงานของจิตมนุษย์ แล้วก็ต้องวางอัตตาในตัวเองว่าจริงๆคุณไม่ได้มีตัวตนที่โลกนี้ สิ่งที่คุณสร้างตัวตนของคุณเป็นแค่โปรแกรม ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือ Higher Self ของคุณคือจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ เขาอยู่อีกมิติหนึ่งและเขาส่งสัญญาณมาให้คุณ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรับสัญญาณของเขาได้ และดาวน์โหลดข้อมูลจากเขาได้ คุณจะกลายเป็นเขา และโลกมนุษย์ก็จะเป็นเรื่องที่เหมือนกับแบบว่ามันไม่ได้หนักเหมือนเมื่อก่อนที่คุณรับรู้อะค่ะ แต่คุณรู้สึกว่า อืม มันก็เป็นของมันแบบนั้น มันเป็นแค่แบบทดสอบ ให้เราผ่านไปมันก็จบ มนุษย์มันก็เป็นแบบนั้น สักวันเขาก็จะได้รู้ คนอื่นก็จะได้รู้เรื่องนี้เหมือนกันว่า จริงๆเขาแค่แค่โปรแกรมหนึ่ง ในตัวเขามันมีสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่า ก็คือตัวตนที่แท้จริงของเขา โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไป งั้นก็ สรุปว่าก็คือประมาณนี้นะคะ ที่ ที่ ที่วาดฉาดไปให้ดู ที่วาดรูปไปให้ดูอะค่ะ ยังไงถ้า เอ่อ สงสัยอะไรลองเม้น เม้นถามก็ได้ค่ะ หรือว่ามีอะไรแนะนำก็เม้นบอกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วก็ทำงานกับตัวเองประมาณนี้ เราเลยอยากแชร์เป็นวิธีการเผื่อใครที่ ยังติดอยู่กับความที่มีตัวมีตน หรือว่าความไม่เข้าใจในตัว Higher Self ว่าเป็นยังไงอะค่ะ จะอาจจะช่วยคุณได้เนาะ ถ้ายังไงขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังและช่วยกดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องชุมชนต้นแบบ ห้า ดี ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ